สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์เล็กแห่งนคร เจ เอ พี Auto Car นะครับ Toyota Vigo Champ Prerunner สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ หลังไมค์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์เล็กแห่งนคร เจ เอ พี Auto Car นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชม เจ้าคันนี้ครับ Toyota Vigo Champ Prerunner สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ ราคาเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจของเราด้วยนะครับ เจ เอ พี Auto Car นะครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ ครับผมเริ่มจากภายนอกรอบคันก่อนนะครับ คันนี้นะครับสีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สีเดิมบาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเก็บมามั่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามภาษาของสีรถดำนะครับ เพราะว่ามันจะมีริ้วรอยง่าย เราก็ทำการเก็บมาเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้สมบูรณ์พร้อมขายที่สุดแล้ว ก็คันนี้นะครับ ดูได้เลย เรื่องของสีเนี่ยเต็มมาแล้ว แล้วก็เรื่องของไฟเนี่ยไม่มีแตกไม่มีหัก เรื่องของกระจังโครเมียม ตัวนี้ตัว E จะมีตัวนี้สปอตไลท์ตัดด้วยโครมอันนี้ มีจมูกมาด้วย เอ่อ ตัวนี้มันจะเป็นอินเตอร์บนก็เลยจะมีจมูกขึ้นมา วี เอ็น Turbo แล้วขับแรง แล้วก็ถ้าตัวตามสไตล์ Prerunner ครับ ก็มีตัวซุ้มล้อมาให้ นี่กระจกข้างเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ด้วยมีไฟเลี้ยวมาด้วย นี่ฟิล์มดำสนิท สวยสด ไม่มี เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่มีเสื่อม ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประตูข้างนะครับ แข็งแรงอยู่นะ เรียกว่าอะไรวะ ที่เหยียบเหรอ โอเคครับ นี่ครับ สติกเกอร์ Prerunner แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟท้าย สวย ไม่มีแตก ตรงนี้ชัดเจน รถใหม่มาก ไม่มีสนิม เอ่อ อักษรโลโก้ครบ ไฟท้าย สวยมากนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรถมือเดียว ดู พลาสตรงพลาสติก การใช้งานน้อยอ่ะแวบมาให้ดูแม็กไลเนอร์นิดนึง แม็กไลเนอร์แทบไม่มีรอยเลย แทบไม่มีรอยไม่มีรอยเลยรอยน้อยมาก ตัวจริงอาจจะสวยกว่าในกล้องหน่อยนะครับผม นี่แล้วผมมีผมมี trick นิดนึงครับ มี trick นิดนึงสำหรับเอ่อ เขาเรียกว่าการซื้อรถ การดูรถเลยก็ได้ครับอยากรู้ว่าเจ้าของเก่านะครับรักษารถดีไม่ดี ดูแลดีไม่ดีนี่ดูที่ยางครับผม กู๊ดเยีย ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถ สองพันสิบสี่ เปลี่ยนยาง สองพันสิบเก้า เปลี่ยนมาดูดอกยาง กิ๊บกิ๊บเลย ก็คือถ้ายางระดับนี้กับรถประมาณนี้ก็แสดงว่าเจ้าของเก่าเจ้าของเก่าอะครับดูแลดีมากค่อนข้างดีมากเลย ครับมาต่อกันที่ภายในคอนเซปต์ร้านของเรา เจ เอ พี Auto Car นะครับผมก็คือโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะพามาดูนี่ ที่เป็นทุกคลิปต้องทำให้ดูนะครับเพราะว่าเรายืนหนึ่งเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องของเอ่อการชนหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ พลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไม่มีโอ้โหผมดึงแทบไม่ได้เลยเพราะว่าแม่งไม่เหมือนแม่งเคยแกะเลยโอ้โห คันนี้ถ้ามีชนก็ ให้ล้านหนึ่งอะ เดิมมากเลยครับ
ใครจ่าย
ไม่รู้ครับผมออกลาออกไปแล้วครับ นี่ดูอย่างนี้เลยนะครับสวยกริป แม่งกริปยันข้างในอ่ะ พลาสติกใสสะอาด รถมือเดียว แกะดูให้หมดโอ้โหแกะแทบไม่ได้นั่นอย่างนี้ข้อสันนิษฐานแรกหนึ่งไม่เคยแกะ สองสองคือคือการที่ไม่เคยแกะนั่นก็คือไม่มีการแบบชนหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น โอ้โห จะดึงไม่ได้เอา อ๋อดึงได้แล้ว นี่มีฝุ่น นิดหน่อยตามสไตล์ไม่เคยแกะ ที่เขาบอกว่าอะไรนะคุณแจ็คเขาบอกซ้ายยังไงขวาก็อย่างนั้นอุ้ยแต่แกะไม่ได้ว่ะ แกะยากมาก แน่นมาก ผมไม่เคยแกะ ไม่เคยแกะไม่เคยชนเนี่ยแหละ แกะไม่ได้เลย แทบไม่ออกเลยโอ้โห มือแทบแหก ดูที่ด้านหลัง ลำบากนะเนี่ยเดฟ โอ้ย โอ้ อะดูกันอีก เดิมไม่รู้จะเดิมไง ซ้ายขวาเนี่ยไม่มีชนแล้วมาดูเรื่องของด้านหน้ามั่งเดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของด้านหน้าเอาเอากันเจาะกันที่โครงสร้างก่อนนะแล้วค่อยไปอย่างอื่นนะ นี่ ก็จะเป็นเรื่องของนี่ น็อตที่ไม่มีเคยไขแผ่นเพจ เดิมๆ คันหน้าเดิมสติกเกอร์อยู่ครบ ดูน็อตนี้สองตัวนี้นะครับแล้วก็ต้องดูน็อตในด้วย เพราะบางทีแบบอู่ บางอู่ เก็บสีแล้วแบบเขาเรียกไงแบบงานลุกล่วงไงเขาก็แกะ ออกไปพ่นอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้สนใจอะไร ครับแล้วก็มาต่อที่ห้องเครื่องภายในห้องเครื่องนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม ก็ตัวนี้นะครับซับอะไรอยู่ครบนะครับ เอ่อสติกเกอร์อะไรเนี่ยครับก็คือฝากระโปรงเดิม อันนี้ตัวอินเตอร์บนเป็น วี เอ็น Turbo นะครับ สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo นะครับอันนี้อินเตอร์มันจะอยู่ตัวนี้ เขาเรียกอินเตอร์บน แล้วก็เอ่อเรื่องของ เอ่อว่า เดิมไม่เดิมเนี่ยนี่ผมสังเกตยังไงดูดิพวกนี้ก็คือจะเป็นตัวแต้มจากโรงงานนะครับสีชมพูเนี่ยครับจะเป็นตัวแต้มจากโรงงาน โดยรวมแล้ว ผมว่ามัน ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาติมัน ถ้ากล้องมาแพนเนี่ยจะเห็นหมดเลย เนี่ยดูดิเดิมๆของมันอันนี้ก็จะเป็นสกิมโรงงานนะไม่ต้องตกใจนึกว่ามันชนมานะ อันนี้มันเป็นทุกคัน เนี่ยเรื่องของกล่องดูดิ สภาพมันเดิมมากเพราะว่าคันนี้ไมล์มันไม่เยอะ ผมฟันธงนะครับโตโยต้าห้องเครื่องอย่างเงี้ย หรือสภาพอย่างเงี้ยใช้ได้อีกประมาณ เจ็ดแปดแสนโลอะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมใช้อยู่ ผมเคยใช้มาก่อนหน้านี้ที่บ้านผมใช้โตโยต้า หลายคันเหมือนกันแล้ววีโก้เนี่ยผมสัมผัสมาเองมากับมือแล้วก็เรื่องของพวก เพื่อนฝูงผมที่ใช้เนี่ย ค่อนข้างโคตรอึดครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ถึงแค่นั้นโอ้โหอยู่ยาวๆครับ แล้วสภาพนี้อยู่อีกยาวครับครับผมก็ห้องเครื่องก็ประมาณนี้ ผมไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่ามันกริบจริงเราเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายใน ห้องโดยสารกันดีกว่าครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยครับ มาต่อกันที่ภายในนะครับผมความหมายของ Prerunner คือยกสูงยกสูงครับมองง่ายๆครับรถต้องมีตัวนี้ นี่ตัวจับตัวนี้นี่ผมขอเดินขึ้นมาก่อนแล้วกัน จับงี้ปุ๊บขึ้นมาปุ๊บโอ้โหมาก ภายในอย่างที่บอกครับภายในดำตัดด้วยโครเมียมนะครับก็ค่อนข้างสวยงามครับผมพวงมาลัยก็นี่ดำตัดด้วยโครเมียมเหมือนกัน เป็นสีโครเมียม เอ่อเบาะแต่เบาะเบาะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะยังไม่ใช่เบาะหนังแต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนังก็เดี๋ยว หลังไมค์แล้วกันครับเดี๋ยวผมดูให้ผมดูให้ว่าอะไรยังไงดูแลเป็นพิเศษให้ ส่วนตัวตัวนี้ก็ <coughs> ค่อนข้างล้ำสมัยแล้วครับ มีตัวเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วก็รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะ รับโทรศัพท์ได้ด้วยแล้วก็ตรงพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยเออเขาเรียกว่า multi multi ก็คือมีปุ่มควบคุมมัลติมีเดียตรงนี้อีกทีหนึ่ง แต่ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวเอ่อตัวหมุนอยู่ไม่ซับซ้อนมากมายยังไม่ใช่พวก Air Auto อะไร Air Auto E ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ตามธรรมดาครับที่เก็บแว่น ไฟ ตรงนี้ก็มีให้คุณแบบคุณผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมมีกระจกส่องให้ เอ่อตรงนี้จะไม่มียังไม่มีคุณผู้ชายอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ รถกระบะแต่ว่าจะมีมีเพิ่มมาให้คุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว airbag นะครับ airbag ซ้ายขวานะครับตรงนี้มันเปิดไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนตรงนี้เก๊ะตรงนี้จะเปิดได้ แล้วก็ไม่ไม่มีเรื่องของ airbag ตัวนี้มันดีแล้วมันเป็น airbag แล้ว airbag ซ้ายขวาเลย หลังคานะครับเป็นหลังคาผ้านะครับสวยมาก เดิมๆเบาะ เอ่อเรื่องของคอนโซลนะครับผมดูแล้วก็คอนโซลเนี่ยไม่มีแตกไม่มีแตกไม่เรื่องของปุ่ม ปุ่มก็ยังโอเคอยู่ไม่มีซีดไม่มีอะไร เขาเรียกง่ายๆก็คือผ่านการใช้งานมาน้อย เก๊ะก็โอเค ในระดับหนึ่ง แต่ผมมองว่ามัน อะไรอะ นั่งค่อนข้างสบาย ปรับก็ ปรับขึ้นลงได้โอเค กุญแจก็ตามสไตล์ ส่วนเรื่องของตรงนี้ครับสบายใจได้ ผมสูงประมาณ ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดห้าเจ็ดสิบหกก็ยังเหลือๆอยู่นะครับ เหลือๆอยู่ แต่สิ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือ จะเป็นเรื่องของที่วางแก้วโตโยต้าเนี่ยผมชอบตรงนี้นี่ที่วางแก้วจะมีให้ ซ้ายขวาเลย แล้วก็มีช่องเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยเก็บโทรศัพท์ตัวชาร์จมีให้สองที่นะครับ นี่ถ้าเป็นแบบใส่ ยู เอส บี ได้สองที่เลย เห็นไหม แล้วก็จะเป็นช่องเก็บเงิน โอเคครับ กำลังดี เกะกลางก็โอเคเก็บได้ในระดับหนึ่ง ก็ ยังคิดว่ามันยังวางมือได้นะ ก็ยัง สบายอยู่วางมืออ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหลังครับผมตอนสองครับผม ครับมาต่อที่ตอนสองครับตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับโอเคผมลองเปิด Smart Cab ขึ้นมาปึ้ง ลองขึ้นมา โอเคก็ Smart Cab ก็ระวังแค่ตรงนี้เอง ระวังตรงนี้หน่อยนะครับตรงนี้จะมีจะมีจะมีเสริมขึ้นมาหน่อย เป็นตัวรับของมันก็เวลาขึ้นก็ระวังหน่อยได้นะครับก็ต้องหลบหน่อย โอเค ผมนั่งตรงนี้ก็มีโอเคช่องเก็บของให้ ลองแบบตัวปิด Smart Cab ดู ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ผมนั่งผมยังโอเคอยู่ ความสูงนะครับโล่ความสูงตัวขาก็ยังพอได้อยู่ แล้วก็มีตัว เอ่อที่เก็บของสัมภาระวางน้ำไว้หนึ่งแก้วข้างหลังก็ได้ครับสบายอยู่ครับสบายอยู่ แต่อาจจะแบบถ้านั่งไกลๆจริงๆจังๆอาจจะมีนิดๆหน่อยๆมีนิดหน่อยปวดเอ่อปวดเมื่อยตามสบายตามสไตล์รถแคปก็อันนี้ถ้าปิดแคปเวลาลงก็ง่ายๆฮะสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับผมก็คร่าวๆนะครับจบประมาณนี้นะครับรถราคาพิเศษนะครับรถสวยรับประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเจ้าคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าซื้อสดนะครับมาคุยกันได้นะครับรถของเราเป็นรถบุคคลนะครับไม่มีแวตนะครับผ่อนสบายๆนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมมั่นใจได้นะครับผมที่ เจ พี Auto Car นะครับอย่าลืมนะครับเรามีรถอีกมากมายให้ ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เลือกชมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยโอเคครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์เล็ก เจ พี ออโต้คาร์ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ